เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเราเจอกับอะไรนะทุกคนอ่ะเจอกับคนที่เล่นแบบตึงๆนะทุกคนอ่ะมาครับ แมตช์นี้บอกเลยว่าตึงจัดเลยนะครับทุกคนเป็นแมตช์ที่ฆ่ากันไม่ลงจริงๆนะครับฆ่ากันไม่ตายอ่ะเรียกได้ว่าคู่แข่งโอ้โหดูสิทีมของเขาเนี่ยมาอย่างโหดเลยนะครับโตเติมมาทุกระบบอ่ะนี่ผมเรียกได้ว่า เงินในกระเป๋าเนี่ยไม่เหลือเนี่ยผมเอาไปเติมเกมหมดเลยครับ อ่าแล้วก็เล่นเก่งด้วยนะสำหรับคนนี้ครับฝั่งเขามาในชุดของทีมสีขาวครับจากทีมชาติของเยอรมันครับบุกจากทางซ้ายไปขวานะครับส่วนฝั่งเรามาในชุดของสีน้ำตาลเลือดหมูครับบุกจากขวาไปซ้ายครับ มาที่จังหวะนี้ออกข้างไปก่อนเลยครับแล้วคอตากุต้าทุ่มมาให้ออกมาที่แคมเบโซครับฝั่งเรา ขึ้นบอลเร็วมาครับจังหวะนี้เมสซี่เมสซี่ออกมาที่แคมเบโซแคมเบโซจี้ขึ้นมาเห็นเอโต้ว่างจ่ายให้เอโต้ครับแล้วเอโต้ฉีกหนีเร็วมาจังหวะนี้ยังไงอือหือยังไม่ผ่านเลยครับ ยังไม่ผ่านเฉยเลยครับแม้แบบไม่ได้เปรียบมาแล้วนะทุกคนจังหวะเมื่อสักครู่ ก็เป็นกองหลังนะครับ ทั้งไรการแล้วก็มาดินี่ครับเข้าบวกช่วยกันครับ มาที่จังหวะนี้เมสซี่โดนบวกก่อนครับไรการ์ดเคลียร์ มากันที่ราโคครับวานบิซากา ราโคอีกครั้งหนึ่งยกมาให้กับวานบิดครับแมตช์นี้บอกเลยว่าโคตรมันนะทุกคนมา มันยังไงเดี๋ยวมาดูกันในแมตช์ครับ มากันที่โดกูครับโดกูโดกูโยนยาวมาให้กับ ราฟาเอลเลอาราฟาเอลเลอากด skill ครับลูกนี้แล้วบอลทะลักมาครับจังหวะนี้ แล้วเห็นเมสซี่เลยครับยกให้เลยครับเอโต้เอโต้เมสซี่ถึงด้วยครับแล้ว กระจี้เข้ามาอือหลบไปหนึ่งแล้วแทงต่อมาให้กับเอโต้อือไม่ผ่านกัวดิโอครับ นิดเดียวครับ เดี๋ยวเป็นบอลสวนต่อเนื่องครับของคู่แข่งสวนมาแล้วจังหวะนี้คืนมายังเป็นบอลของเราครับเวลี่สไนเดอร์ครับให้ออกมาที่เวลาเวลาคืนมาที่เวลี่สไนเดอร์เวลี่สไนเดอร์กดเลยครับลูกนี้ยังติดอยู่ครับ วิเอร่าให้ออกมา เวลี่สไนเดอร์ให้มาที่เมสซี่เมสซี่จะตัดปั่นโอ้โหไลกาดเก็บเลยครับลูกนี้ เก็บเรียบเลยครับสำหรับไลกาด แล้วเคลียร์ออกมาครับจังหวะนี้ เดวี่คืนให้กับโดกู โดกูพลิกมาครับตัวนี้ speed ดีจัดเลยครับแล้วก็เลี้ยงบอลค่อนข้างดีเลยแต่ว่าเมสซี่ได้บอลครับจังหวะนี้ เมสซี่ตัดเข้าในมาแล้วให้มาที่เวลลี่สไนเดอร์ให้มาที่เวียร่าวิเอล่าได้ยิงอือหือหลุดนิดนึงอือหือซ้ำอีกทีนึงก็ยังไม่ตรงกรอบเลยครับ มาใหม่ครับคู่แข่ง มาเกเรเล่เก็บบอลได้เก็บบอลได้ให้มาเอโต้เอโต้ฉีกอือหือยังไม่ผ่านครับ มาใหม่ครับเคลียร์มา บอลอยู่ที่คู่แข่งนะครับแตะมาแล้วราฟาเอลเลอาแทงขึ้นมาให้กับโดกูครับโดกูจ่ายมาจังหวะนี้เอา ยังดีครับที่เก็บได้เกือบไปเหมือนกันครับมามาใหม่ครับ มาลุยกันต่อครับให้ออกมาจังหวะนี้ ยังไม่ผ่านคอตากุต้าครับ แล้วเป็นบอลของคู่แข่งบ้างครับเฮอร์เนส แล้วฮาเนสฮาเนส ลุงเนสของเราครับ เกือบไป มา เวริสไนเดอร์ครับให้ออกมาที่โซแคมเบลครับ เอโตเอโตเอโตจีขึ้นมาแข่งกันเร็วครับไม่ผ่านมาที่นี่เฉยเลยครับ มาเลยครับคู่แข่งฮาเนส ฮาเนสให้มา มาที่เวียร่า เวียร่าเวียร่าจ่ายมาตามช่องครับเอโตชิงเร็วมาที่แคมเบโซชิงกันสองคนแล้วเวลลี่สไนเดอร์ได้หักปั่นเลยครับแต่ว่ายังเบาไปครับใช่ไหมเคลื่อนรับสบายครับลูกนี้ เปิดบอลขึ้นมาครับแล้ว ไม่ทดสักนาทีครับครึ่งแรก แต่ว่าน่าจะล้ำหน้าครับจังหวะนี้ แล้วจบครึ่งแรกด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ครับแมตช์นี้ เดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันครับว่าจะเป็นยังไงครับครึ่งแรกเนี่ยถือว่าตึงกันทั้งคู่ครับ มาครับครึ่งหลังครับ มาที่มาเกเลเล่บาโตนี่แทงต่อมาที่เดวี่ เดวี่ไม่มีตัวไปเข้ากลางครับมาเกเลเล่มาเกเลเล่จังหวะนี้โดนลุมมากระแทกครับแล้วจ่ายมา เอโต้ นิดเดียว มาใหม่ครับออกบอลมาที่ฮาเนสครับ เฮอเนสหรือฮาเนสเนี่ย น่าจะเฮอเนาะนะครับผม หรือโฮโฮเนสเหรอ มาใหม่ครับมาจะเฮอจะเฮก็ว่ากันไปนะทุกคนเอาที่ถูกใจของเพื่อนๆแหละแล้วกัน มาครับจังหวะนี้ให้มาไม่ผ่านเลยครับ มากันใหม่ครับจังหวะนี้ให้มาที่สไนเดอร์ครับสไนเดอร์สไนเดอร์เก็บบอลไม่ได้ครับจังหวะนี้ แล้วเป็นบอลของเราบ้างครับสไนเดอร์ครับให้ออกมาเมสซี่เมสซี่ลูกนี้เข้าซ้ายกดเลยครับ ชนเสาครับลูกนี้ ยังไม่ได้ครับยังขึ้นนำไม่ได้ครับจังหวะนี้ ยังไม่เป็น หนึ่งศูนย์ ครับยัง ศูนย์ศูนย์ อยู่ครับจังหวะนี้ มาเกเลเล่มาเกเลเล่คืนออกมาเอ้าจ่ายพลาดครับลูกนี้แล้วโอ้โหมาเป็นบานเลยครับลูกนี้แล้วลูกเบเก speed ขึ้นมาลูกนี้อือหือเรียบร้อยครับเมื่อทำไม่ได้ก็ต้องโดนไปเลยครับจังหวะนี้ อือหือ โดนเลยครับลูกนี้จ่ายพลาดกันเองครับโอ้โหน่าเสียดายครับตอนนี้ต้องเสริมเกมรุกลงมาแล้วแหละนะครับผมเอาโรชิกี้ลงมาครับถอดวีราครับโมดิต เดือบรอยต้องเข้าแล้วครับจังหวะนี้ มาครับสามกองกลางของเราครับแดนกลางเพิ่มเป็นกลางแดนมามาครับจังหวะนี้ให้ออกมาที่เดบรอยเดบรอยจังหวะนี้สั้นไปครับ มาเก็บบอลได้ครั้งหนึ่งครับเดบรอย ให้มาที่โมดิตเมสซี่เมสซี่เมสซี่ตามมาขวางครับจังหวะนี้แต่ก็ยังไม่ผ่านอยู่ดีครับ มากันที่จังหวะนี้โคกมา อาราโคให้มามาเกเรเล่ชิงเร็วครับแล้วมาที่เอโตโดชิกี้อือหือไม่ถึงเมสซี่ครับ เมสซี่เก็บบอลได้ไหมจังหวะนี้ ไม่ได้ครับหลุดออกหลังเป็นลูกเตะมุมครับ ลูกนี้เห็นโล่งๆว่างๆครับวานบิซากาครับจ่ายเลยครับดึงตัวประกบมาแล้วสองแล้วจังหวะนี้กด stunning รอครับยิงลูกนี้อือแล้วเข้าทางเอโต้ครับ กว่าจะได้ลูกหนึ่งนี่คือยากมากๆครับฝั่งเราครับมาหนึ่งหนึ่งครับทุกคนตีเสมอได้แล้วครับ แล้วแทงต่อโอ้โห แล้วเสียบเลยครับลูกนี้เคลียร์ยิงครับเรายอมเสียครับทุกคนลองเสี่ยงดูครับว่าจะเป็นยังไงครับ แล้วนี่มาครับลูกนี้ นี่มาย่องย่องมาครับแล้วยิงขวาเลยครับลูกนี้เรียบร้อยไหมไม่เข้าเลยครับ เปิดเข้ามาก็เซฟอีกครับ เคลียร์กันก่อนละกัน จังหวะนี้เคลียร์หลังเลยครับสำหรับเฮอร์เนสครับ เกือบไปครับ โอ้โหถ้าไม่เสียบเนี่ยคือน่าจะเป็นลูกที่สองแล้วนะทุกคน แต่ว่าโอกาสนี้เนี่ยเราเสี่ยงลองดูเลยครับเผื่อที่จะ ยอมเสียใบเหลืองครับแต่ว่าก็ยังไม่เสียจุดโทษไปครับไม่เสียประตูครับหนึ่งหนึ่งอยู่ครับ แล้วฮาคิมี่ฮาคิมี่จ่ายเร็วเลยครับ มากันที่ฮาเนสครับฮาเนสฮาเนสเปิดเข้ามายังไม่ผ่านกูตัวครับ กูตัวรับสบายครับลูกนี้ สูงยาวอยู่แล้วครับคนนี้ เปิดบอลขึ้นมาครับจังหวะนี้เมสซี่โขกได้ไหมไม่ผ่านเลยครับโอ้โหล่วงลงไปครับ แล้วออกบอลมาทางริมเส้นครับเคลียซ่าให้มาซอนฮึมินซอนฮึมินลูกนี้ปะทะกันครับลูกนี้โอ้โหเสียฟาวไปครับฝั่งเรา แล้วชิงเร็วเลยครับแล้วเป็นบาโตนี่ครับเก็บบอลได้มาที่เมสซี่เมสซี่จ่ายเร็วไปบ้างครับจังหวะนี้ บอลต้องอยู่กับตัวให้นานกว่านี้ก่อนครับแล้วจังหวะนี้โอ้โห double touch มาครับมันจะเหลือหรอครับ สองไปแล้วครับคู่แข่งโอ้โหเอาจนได้ครับ แล้วนาทีเนี่ยอยู่ที่แปดสิบห้าแล้วครับตอนนี้ มาเราจะตามทันหรือเปล่าครับทุกคนแล้วจังหวะนี้แทงมาล้ำหน้าครับ น่าเสียดายครับ น่าจะได้โอกาสจากการเขี่ยยิงเหมือนเขาบ้างครับ โอ้โหเขาตั้งรับสองขีดเลยครับตอนนี้ ฝั่งเราเนี่ยกดดันสุดๆครับตอนนี้มาให้ออกมาโมดิตโมดิตเข้ากลางมาที่เมสซี่เมสซี่จ่ายเร็วโดน มาดินี่ดักครับ มาใหม่ครับ ดักได้ดักอีกแล้วโอ้โห เราจะแพ้ไหมโทษหกนาทีครับยังพอมีเวลาครับทุกคนมา มากันที่จังหวะนี้เดอะบรอยเดอะบรอยให้ออกมา ยังไม่ผ่านเลยครับเก็บบอลยังไม่ได้เลยครับแล้วขึ้นมาสามคนอาราโคเก็บได้เฉยเลยครับจังหวะนี้ ให้มาจังหวะนี้ เอโต้พลิกให้เมสซี่เมสซี่แทงต่อมาที่โมดิต โมดิตออกมาที่วานบิดวานบิดเข้ากลางมาที่โมดิตครั้งหนึ่งแล้วยัดมาให้กับมาเกเรเล่เมสซี่ลูกนี้พลิกแล้วยิงเลยโอ้โหเข้าเฉยเลยครับลูกนี้ โอ้โหโกงความตายครับจังหวะนี้ อือแล้วทำได้ครับไม่แพ้ครับแมตช์นี้โอ้โห หัวใจจะวายครับจังหวะสุดท้ายคือเมสซี่ทำได้ยังไงครับพลิกหนึ่งจังหวะแล้ว ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ดีด้วยนะผมแต่ว่ากดยิงเนี่ยเข้าเฉยเลยครับ โอกาสยิงเนี่ยเท่าเท่ากันเลยนะครับโอกาสครองบอลของเราค่อนข้างเยอะกว่านะครับแต่ว่าแมตช์นี้ man of the match เนี่ยเป็นรูเมนิเก้นะครับที่ได้ไปนะทุกคน โอ้โหทีมของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าสามโค้งมาเลยครับ ฝั่งเราเนี่ยก็อาศัยตัวหลักแล้วกันนะครับผมในการสู้กับเขาครับ ก็เรียกได้ว่ากินกันไม่ลงเลยครับแมตช์นี้เสมอกันไป สองสอง ครับแต่เราก็เกือบแพ้เหมือนกันทุกคน เรียกได้ว่าตามมาแบบยำกันเลยครับ นี่ครับเมสซี่จังหวะนี้ได้กดเลยครับ ผ่านชไมเคิลไปแล้วครับแต่ยังไม่ผ่านเสาประตูครับ ลูกนี้น่าเสียดายครับ นิดเดียวเลย และเป็นบอลสวนครับลูกนี้ราฟาเอล เลอา assist ครับ ไม่พลาดเลยครับลูเบนิกี้ ร่างนี้เรียกได้ว่าตึงจัดเลยครับ นี่ครับ ราฟาเอล เลอาครับจ่ายให้ครับ แล้วตัดเข้าขวาครับลูกนี้ปั่นโค้งๆเลยครับ เรียบร้อยครับแล้วลูกสูตรครับลูกนี้ แล้ววานบิดวิ่งมาใส่เลยครับแล้วเอโต้เข้าทางตรงนั้นพอดีครับ ตีเสมอหนึ่งหนึ่งได้ครับลูกนี้ ก็ยากเหมือนกันครับกว่าจะยิงเขาได้แต่ละลูกครับเกมรับเขาค่อนข้างดีเลยครับ ลูกนี้เขายิงพลาดนะทุกคนถ้าเขาไม่พลาดเนี่ยเราน่าจะแพ้นะครับแต่ว่าเขายิงไป ตรงที่แบบคูตัวไปพุ่งไปพอดีครับแล้วเซฟได้ครับลูกนี้ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ โดนยิงเหมือนเดิมครับจากจังหวะนี้ครับรูเบนิกี้ครับ โอ้โห แต่บอลหนึ่งครั้ง double touch เลยครับเรียบร้อยเลยลูกนี้ เรียวจีเป็นสนีจ๋าครับนี่ครับจังหวะเมสซี่ครับพลิกมาโอ้โหลูกนี้ บอลยังไม่ได้แบบเป็นใจเท่าไหร่ครับแต่ว่าเมสซี่ลูกนี้ยิงเลยครับโอ้โหพุ่งไม่ทันเลยครับลูกนี้อย่างสวยครับทุกคน ก็จบกันไปครับสำหรับแมตช์นี้ตึงๆนะทุกคนเอามาฝากแล้วกันนะครับอ่าแมตช์ไหนที่แบบ อ่าประทับใจก็จะเอามาฝากแล้วกันนะผมแมตช์นี้ก็ไม่แพ้ครับแต่ว่าโคตรมันครับสำหรับแมตช์นี้ครับทุกคน
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม